สวัสดีครับวันนี้นะครับ พบกับจ่าแบงค์อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไป อ่าดำรงชีพในป่านะครับ ด้วย การการกินเห็ดนะครับ วันนี้ครับ มาดูนะครับมาครับมาครับ มีวะมีวะ เจ้าว่ามีบ่ครับ
ผมว่ามีครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
ใช่ละเห็ดไม่ใช่ เขาเอ่นว่าไอเห็ดจมูกหมูนะครับ โดยส่วนมากจะอยู่ในป่าเป็นป่าทึบอย่างเงี้ยนะครับ ป่าทึบ ในระหว่างระหว่างฝึกนะครับ มาดูนะครับว่าจะมีไหมครับวันนี้ครับ เห็นเด็กเขากินใน YouTube ไลฟ์นะครับ เลยมาลองสัมผัสเบิ่ง ได้ละ มีบ่ครับ คือบ่เห็นเลย แต่เก่ามีอยู่นี่นะ
ก็มีหลาย
เออแต่เก่าคือจังไร
เก็บเบิด
เขาเก็บเบิ่งแล้วบ่วะ ใช่ละคือบ่เห็น ถ้าหาบ่เจอเหรอ อ่ะ เห็ดจมูกหมู ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับตัวนี้ครับ เฮ้ อู้ใหญ่แย่เลย นี่ จมูกหมู คืออันเหมือนไอ้ คือหมูนะครับคือหูดัง หูดังหมู ข้างในก็จะเป็นวุ้นนะครับมีน้ำ มีน้ำแบบนี้นะครับ สามารถกินได้ครับ โง่รสชาติได้เลย อืมได้ได้ มีน้ำข้างในครับเป็นคือจังบุญนะเพิ่ง
อื้อ แซ่บ
เขาว่าเดี๋ยว เอาไปลาบ เอาไปลาบเอาไปก้อยเขาว่าสุดยอดนะครับ เห็ดจมูกหมูโอเคครับ วิชาดำรงชีพในป่าวันนี้
ครับ
เอานะครับเมื่อกี้ เราจับมานะครับมือเราไอ้เลอะหน่อย นี่นะครับน้ำใช้ล้างไง ในตัวเลยนะครับ ในตัวเห็ดเลยครับล้าง อ่ากรณีไม่มีผ้าเช็ดนะครับมาดูครับ นี่ ผ้าชิ้นดีนะครับเช็ด เช็ด เช็ด สะอาด โอเคครับสวัสดีครับ